ปลากะพงทอง หรือชาวบ้านรู้จักกันในชื่อ ปลาอังเกย เป็นปลาทะเลที่พบมากในทะเลฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ และพังงา ลักษณะลำตัวมีสีเหลืองทอง และมีจุดสีดำใหญ่ บริเวณลำตัวค่อนข้างมาทางครีบหาง เนื้อแน่น รสชาติดี ไม่มีกลิ่นคาว นิยมนำมาแล่เนื้อ เป็นเมนูซาซิมิ หรือนำมาปรุงอาหาร เช่น นึ่งซีอิ๊ว ต้มยำ แกงส้ม ทอดกระเทียม เป็นปลาที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่เนื่องจากปลากะพงทองส่วนใหญ่ที่นำมาบริโภค ได้มาจากการจับจากธรรมชาติ ยังไม่สามารถเพาะเลี้ยงเชิงพาณิชย์ได้ จึงทำให้หายากและราคาจำหน่ายค่อนข้างสูง
ด้วยนโยบายของดรเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้มอบหมายให้กรมประมงไปดำเนินการในการดูแลเรื่องรายได้ของเกษตรกร ให้มีรายได้ที่ดี และก็มีความยั่งยืนในการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกรมประมงก็ถือเป็นพันธกิจหลักในการที่จะพัฒนางานวิจัยเพื่อให้ได้ ผลผลิตที่ออกมาอย่างเป็นรูปธรรม และก็สามารถที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปใช้ประโยชน์ได้สร้างรายได้ที่ดีจึงมอบหมายให้กองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งนะครับไป ดูว่ามีสัตว์น้ำชายฝั่งชนิดใดที่มีรสชาติดีเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค และที่สำคัญ ลดการจับจากธรรมชาติ ปลากระพงทองนะครับหรือปลาอังเกย เป็นปลาชนิดที่เข้าลักษณะทั้งสามอย่างนะครับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ตนะครับประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ปลากระพงทอง รวมทั้งการอนุบาลและการทดลองเลี้ยงจนเกิดเป็นผลผลิตที่ดี และก็มีผลตอบแทนที่ดีต่อเกษตรกร วันนี้นะครับเกษตรกรสามารถที่นำปลากระพงทองไปเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพ และก็สร้างรายได้ที่ดีและยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับจึงเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่กรมประมงขอให้เกษตรกรนำผลจากงานวิจัยนี้ไปดำเนินการนะครับตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนครับ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ต กองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง ดำเนินการเพาะพันธุ์ปลากระพงทอง โดยนำพ่อแม่พันธุ์ปลากระพงทองจำนวน หก ตัว จากพ่อแม่พันธุ์ปลาทั้งหมด ยี่สิบ ตัว มาฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์ ได้แก่ ซูพีแฟก และโมทิเลียม เพื่อเร่งการตกไข่และกระตุ้นการสร้างน้ำเชื้อ หลังจากฉีดฮอร์โมน สี่สิบ ชั่วโมง พ่อแม่พันธุ์จะผสมพันธุ์วางไข่ตามธรรมชาติปลากระพงทองวางไข่ในตอนกลางคืน จำนวนไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิแต่ละครั้งประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านฟอง หลังจากแม่ปลาวางไข่ได้ประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมง ลูกปลาจะฟักเป็นตัว มีอัตราฟักประมาณ แปด สิบถึงแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อลูกปลาฟักเป็นตัวเรียบร้อย จะนำลูกปลากระพงทองมาอนุบาลในบ่อคอนกรีต โดยลูกปลาวัยอ่อนในระยะแรกจะอนุบาลด้วยนอเพียสโคพิพอดซึ่งเป็นอาหารมีชีวิตที่มีกรดไขมัน ดี เอช เอ สูง มีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำวัยอ่อน และช่วยส่งเสริมอัตราการรอดตายของลูกพันธุ์สัตว์น้ำให้สูงขึ้น หลังจากลูกปลากระพงทองเข้าสู่สัปดาห์ที่สอง จะให้กินโรติเฟอร์และโคปิพอดตัวเต็มวัย เมื่อลูกปลาอายุครบ สิบสี่ วัน จะให้กินอาร์ทิเมียแรกฟัก และอาหารเม็ดสำเร็จรูป เลี้ยงจนลูกปลามีขนาด สอง เซนติเมตร ใช้เวลาอนุบาลประมาณ สามสิบเก้า วัน อัตราการรอดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกปลาทั้งหมด ปัจจุบัน ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ต สามารถเพาะพันธุ์ลูกปลากระพงทองได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตัว จากทั้งหมด สอง รุ่น และเพื่อให้ได้ลูกปลากระพงทองที่มีคุณภาพ ปลอดโรค ศูนย์มีการดูแลสุขภาพพ่อแม่พันธุ์ โดยมีการตรวจปรสิตและแบคทีเรีย รวมทั้งโรคจากไวรัส ด้วยวิธี พี ซี อาร์ นอกจากนี้ตลอดการอนุบาลลูกพันธุ์ปลา มีการตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำและปริมาณแบคทีเรียในน้ำ ให้มีความเหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังมีการดูแลคุณภาพลูกปลากระพงทองก่อนนำออกจำหน่ายให้แก่เกษตรกร โดยลูกพันธุ์ปลาที่ผลิตได้จะจำหน่ายในราคาเซนติเมตรละ สอง บาท มีเกษตรกรผู้สนใจซื้อลูกปลากระพงทองไปเลี้ยงในกระชังจำนวน สิบหก รายนอกจากนี้ศูนย์ยังได้ดำเนินการศึกษาการเลี้ยงปลากระพงทองในบ่อดิน เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงให้เกษตรกรต่อไป การเลี้ยงปลากระพงทองในกระชังและบ่อดิน ใช้ลูกปลาขนาด สี่ถึงห้า นิ้ว โดยเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดต้นทุนต่ำที่ศูนย์ผลิตขึ้นจากวัตถุดิบอาหาร เช่น เศษเหลือจากการแปรรูปสัตว์ปีก หนอนนก แมลง ผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตเอทานอล ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนที่มีราคาถูกปลากระพงทองที่เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดต้นทุนต่ำในกระชังและบ่อดิน ใช้ระยะเวลาประมาณ แปดถึงเก้า เดือน จะได้ปลาน้ำหนักประมาณ แปดขีดถึงหนึ่ง กิโลกรัม จำหน่ายได้ในราคากิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท สำหรับเกษตรกรที่สนใจเลี้ยงปลากระพงทอง สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ต โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก ห้า หนึ่ง สาม เก้า สาม ค่ะ